สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ้ยจะพาไปดูทุเรียนนะคะ ตามมาล่าหาทุเรียนในปารีสกันค่ะ ไปกันค่ะ ไชน่าทาวน์นะคะ ปารีส 13 ค่ะ จะมีแผงแบบนี้ค่ะ บ้านเราเลยค่ะ ทุเรียนค่ะ 2 ยูโรนะต่อ1 กิโลค่ะ เจยต้องเลือกค่ะ
បានដឺរោ
เจยได้แล้วค่ะ โอเค
ញ៉ាំមកមិនធំទេល្មមល្មមមកញ៉ាំតទៅជិលបាន
มีทุกนวลค่ะ
យ៉ាងច្រើន 6 7គ្រាប់។
ไปกันค่ะ ไปดูราคาค่ะ ค่ะ ทุเรียนเจอก็ได้มาแล้วนะคะ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เกือบ3 กิโลนะคะ ดูราคากันนะคะ นี่ค่ะ Durian นี่2 กิโล 9.85 22 ยูโรนะคะ ต่อกิโลนะคะ 65 ยูโรค่ะ แพงมากๆค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ปีหนึ่งเรากินครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีของแถมด้วยนะคะ มะละกอค่ะ มะละกอลูกนี้ 15 ยูโรนะคะ วันนี้ค่าเงินก็ 37 บาทค่ะ ไปคูณกันนะคะ 65 ยูโร อันนี้ก็ 15 ยูโรค่ะ ใช้ว่านี่ประมาณ 500 กว่าบาทค่ะ อันนี้ประมาณ 2,000 กว่าค่ะ นะคะ ทุเรียนลูกก็ 2,000 กว่าค่ะ ค่ะ ปอกกระเจ้ยเลยค่ะ นี่ค่ะ เจ้ยก็ปาดจุกออกแล้วนะคะ เห็นร่องไหมคะ ร่องทุเรียนนี่ค่ะ ร่องนี้ค่ะ เจ้ยก็จะเอามีดกรีดไปนะคะ กรีดยาวๆไปเลยค่ะ ค่ะ นี่กันเจ็บนะคะ ค่ะ มาดูกันค่ะ นี่ค่ะ เจ๊ก็แกะแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ ได้ยวงเยอะไป โอ้ใหญ่อยู่ค่ะ น่ากินค่ะ เต็มเลยค่ะ เต็มภูค่ะ ถือว่าคุ้มค่ะ ว้าว สวยๆค่ะ นะคะ ดูนี่อีกค่ะ เต็มภูค่ะ แต่เจ๊ว่ามันสุกไปหน่อยค่ะ เราเลือกไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ น่ากินค่ะ เดี๋ยวเจ๊ลองแกะใส่จานก่อนนะคะ มาดูกันค่ะ ได้กี่ภูนะคะ ทุเรียนแล้วก็ปอกเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ สุกไปหน่อยค่ะ ไม่หน่อยละค่ะ เยอะเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ พอได้หายอยากนะคะ ทุเรียนไทยของเราค่ะ แซ่บๆกระเจ้ยค่ะ เดี๋ยวเจ้ยไปทำข้าวเหนียวทุเรียนด้วยนะคะ ค่ะ มาดูกันค่ะ นะคะ เจ้ยจะลองค่ะ หอมหวานค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวเหนียวทุเรียนเราค่ะ ฉ่ำๆเลยค่ะ อร่อยกระเจ้ยค่ะ